สวัสดีวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โกโก้ คุยสตามสไตล์ผมนะครับ วันนี้ก็ มาคุยตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการซื้อขายตอนนี้ฟีดเต็มหน้าเลยครับ ผมดีใจกับคนปลูกโกโก้และคนทำโกโก้นะครับ ตอนนี้ครับ มีโอ้โหวิ่งกันซื้อขายตอนนี้เต็มครับ บางคนก็ สอบถามมานะครับ ส่วนตัวส่งรูปมาอวดมา มาให้ดูนะครับ ก็ ดีใจครับ ดีใจมากๆนะครับ ดีใจมากๆจากที่เมื่อก่อนเนี่ย อือหือ ซบเซามากนะครับ ก็จะเห็นหลายๆอย่างหลายๆ ก็ติดตามนะครับ ใครที่ต้องต้องค้นออกไปค้นหาข้อมูลถ้ารออยู่อย่างเดียวก็บางที เราก็ จะเสียโอกาสเนาะนะครับ มันมีข้อมูลดีๆหลายๆอย่างเข้ามานะครับ บางทีผมก็เอ่ยตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเหตุผลมันไปเอ่ยถึงบุคคลที่สามหรือของชื่อตัวตนเขานะครับ มันอาจจะมีผลกระทบด้วยนะครับ ก็ไปติดตามดูนะครับ อย่างเครดิตคาร์บอนนี่ก็มีอีกที่เข้ามาเรื่องของมาคู่คุยกันกับเรื่องของการปลูกโกโก้กับเครดิตคาร์บอนด้วยนะครับ ส่งเสริมทั้ง ห้าพัน ไร่นะครับ ซึ่งเพิ่งประกาศตัวไปเนี่ยเห็นไหมนะครับ แล้วก็ น่าจะผลักดันไปทั่วนะครับ ไปทั่ว ติด <coughs> เมื่อเช้า ตัวนะครับ เมื่อเช้าก็มีคนหาโทรมาถามเรื่องของ สายพันธุ์สายพันธุ์โน่นนะครับ ต้นที่ผมอยู่ข้างหลังนะฮะ ไอ ซี เอส เก้าห้า ผมก็ต้องบอกไปว่าตอนนี้ผมไม่ได้ทำต้นกล้าแล้วต้นกล้าไม่ได้ทำจริงคนที่รับผิดชอบทำต้นกล้าอยู่ตอนนี้ก็เอ่อก็ยังไม่พร้อมนะครับ แต่ว่าแผนคือปีหน้าเนาะนะครับ คนที่มีต้นกิ่งกิ่งพันธุ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ไว้เลยนะครับ บอกเลยว่ามีความต้องการสูงมาก มีความต้องการสูงมากเนาะสายพันธุ์ดีๆเด่นๆในสวนครับ ท่านทำสตอรี่นะครับไว้นะครับจะเพาะเองปลูกเองนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของบอกเล่าเรื่องคุณภาพ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ คนปลูกใหม่เนี่ยนะครับ ที่เข้ามาถามหลายๆคนอยากได้ประสบการณ์จากคนที่ปลูกเก่านะครับ คนปลูกเก่าไม่มีไม่ไม่ต้องเคร่งเครียดอยู่ครับเพราะรู้ปัญหาและอุปสรรค แต่คนที่ปลูกใหม่ คนที่ลงทุนใหม่อันนี้เขาจะชอบมาถามข้อมูลมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะให้ตอบเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ ที่หวังขายต้นกล้าตัวนี้ผมแทบจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะที่มาคุยเรื่องขายต้นกล้าเพราะว่ามันมันสุดท้ายคือถ้า ถ้าให้แล้วหรือขายไปแล้วนะครับ ไม่มีข้อมูลมันจะกลายเป็นโทษกลับไปหาเขา อันนี้โลกโซเชียลมันก็เร็วหน่อยเนาะเร็วหน่อย แต่ก็ต้องบอกข้อมูลว่า ข้อดีข้อเสียประมาณไหนจุดเด่นจุดด้อยนะครับของโกโก้แต่ละสายพันธุ์อย่างอย่างอย่างที่บอกครับว่า ถ้าปลูกได้ที่ไหนแล้วนะครับ ผมอยากจะให้สายพันธุ์จากต้นกล้าตรงแถบนั้นนะครับ เป็นที่ เขาเรียกว่าให้สุดถิ่นกำเนิดก็เลยเอกลักษณ์กำเนิดเพราะมันได้ปรับสภาพอยู่กับพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในการเอาสายพันธุ์อื่นไปปลูกก็ต้อง ดูลักษณะดีๆนะครับดูลักษณะดีๆไป เมื่อเช้าก็แชร์ประสบการณ์เรื่องของการผสมเกสรนะครับก็จะเห็นว่าต่างประเทศก็ทำประมาณนั้นแล้วผมก็มาปรับเข้ากับสวนหลายๆสวนนะครับก็ลองดูนะครับในเรื่องของตัวนี้ไปแล้วก็สภาพอากาศด้วยนะบ้านเรานะครับมันร้อนนะครับบ้านเขามันร้อนชื้นสังเกตได้ง่ายถ้าเป็นประเทศที่มีร้อนชื้นต้นโกโก้มันจะเป็นมีมีราลาเขียวจับตามต้นเต็มนะครับมาฮะนะครับเป็นราดีที่จับตามต้นอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นแล้งก็เหมือนนะครับเนี่ยฮะ บ้านเราแล้งมันจะไม่มีป้านปานนะครับอันนี้คือลำปางนะไม่มีป้านมีปานแล้วครับมันก็จะไม่เห็นนะครับต้นนี้ยังไม่มีเลยทุกต้นเลยไม่มีครับแต่บางที่ที่มีความชื้นได้ก็จะเห็นครับก็จะเห็นตรงนั้นไปนะครับก็ สังเกตได้จากหลักเอกลักษณ์ของธรรมชาติไปเนาะแล้วก็ความชื้นมากๆก็ระมัดระวังครับเรื่องของแอนแทรคโนสไฟทอปธอร่านะครับโดยเฉพาะเฉพาะสภาพดินเป็นกรดนะครับ ก็จะเจอปัญหานี้เพราะว่าเชื้อราพวกนี้เติบโตได้ดีในสภาพดินแบบนั้นอันนี้ก็คือหลายๆพืชด้วยนะครับไม่ใช่โกโก้อย่างเดียวเนาะอย่างสวนทุเรียนเขาก็ปรับสภาพดินแบบนี้เหมือนกัน อืมมีอะไรที่น่าเป็นห่วงอีกนะครับก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับก็ หลายๆคนเริ่มเริ่มเข้าใจเรื่องของที่ไปที่มาของผลิตภัณฑ์ครับเรื่องคุณภาพเหมือนกันนะครับเพราะว่าการหมักการทำเมล็ดแห้งที่ได้คุณภาพถ้าไม่มีการตรวจสอบคุณภาพก่อนโดยเฉพาะการคัดเทสนะครับหรือว่าการ ดูเนื้อในนะครับดูเนื้อนอกอย่างเดียวไม่ได้นะครับเม็ดมันนะครับถ้าใคร เคยเรียนรู้นะครับก็จะมีเข้าใจนะครับเพราะว่าถ้ากระบวนการที่เราไปแปรรูปที่มีเชื้อราโดยเฉพาะอะฟลาท็อกซินอยู่ในเปลือกปนเจือปนนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของ สะสมนะครับอะฟลาท็อกซินเป็นสาเหตุของอะไรครับมะเร็งนะครับมะเร็งเนาะนะครับไม่ใช่มีเฉพาะโกโก้อย่างเดียวนะมีเฉพาะมีทุกทุกอย่างที่มันมีแป้งและน้ำตาลให้เติบโตอะฟลาท็อกซินก็จะไปเติบโตตรงนั้นไปไม่ว่าข้าวถั่วพวกนี้ก็มีทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นการตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะนำไปแปรรูปเพราะพวกนี้อะฟลาท็อกซินไม่ตายในอุณหภูมิที่ไม่ถึงสองร้อยนะครับเพราะนั้น ที่เครื่องจักรใหญ่ๆเขาไปจัดการอะฟลาท็อกซินได้นะครับในอุตสาหกรรมเขาก็จะมีเครื่อง ก็เรียกว่า ยิงยิงด้วยอัลฟานะครับ แสงลำสีแสงแสงค่านะครับเครื่องจักรบางบางยี่ห้อนะครับบาง รุ่นใหญ่ๆนะครับ บางบางบริษัทนะครับเขาจะมีตัวนี้จัดในการจัดการนะครับเพราะว่าการตรวจสอบออกมาเมื่อเข้าแลบหรือว่าตรวจสอบออกมามันจะไม่มีพวกนี้เจือปนแต่ทีเนี้ย เกษตรกรที่ทำกินเองนะครับทำเองอันนี้รู้เท่าไม่ถึงการก็ระมัดระวังนะครับที่มีเชื้อเชื้อราปนเปื้อนนะครับ มีประโยชน์แล้วก็มีโทษแฝงเข้าไปด้วยอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับซื้อ กินซื้อใช้หรือจะทำกินเองก็ตามนะครับก็ให้ให้ศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมผมเชื่อว่าคนที่มีความรู้ก็แบ่งปันกันได้เนาะแบ่งปันกันได้นะครับเข้าอบรมก็จะมีการกล่าวเรื่องนี้กันอยู่นะในสถาบันที่มีการจัดอบรมนะครับการตรวจสอบคุณภาพเพราะว่าการตรวจสอบคุณภาพมันนอกจากจะตรวจเรื่องของ สิ่งปนเปื้อนในเนื้อเมล็ดแล้วก็ยังดูรสชาติรสกลิ่นสีเพื่อไปปรุงครับเพื่อไปปรุงรสชาติให้มันดีขึ้นนะครับเอาไปใช้อะไร taste note รสกลิ่นสีเป็นประมาณไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีส่วนประกอบด้วยเมื่อวานนี้ผมทำคลิปลง YouTube เป็นเป็นประวัติการครับมีคนเข้าดูเยอะนะครับแล้วก็มีคอมเพนคอมเมนต์มาอยู่นะครับอ่าก็ดีใจครับแต่ Facebook ก็ยังยังรู้สึกว่าเงียบเหงาอยู่ช่วงนี้เพราะผมไม่ค่อยได้ออกพื้นที่ก็นั่งอยู่แต่ต้นโกโก้เดิมๆอยู่เนี่ยนะครับเห็นน้องๆนะครับหลายๆคนไปออกพื้นที่โอ้ผมดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็ชื่นชมครับกับสิ่งที่เขาได้ทำนะครับนะครับต่อยอดจากคนที่ทำอยู่แล้วก็ทำต่อคนใหม่ก็เข้ามาเยอะนะคนซื้อผู้ซื้อรายใหม่ก็เข้ามาเยอะนะครับ ผู้ซื้อรายเก่าที่มีอยู่แล้วก็ซื้อซื้อเพิ่มมากขึ้นความได้เปรียบอยู่แล้วผู้ซื้อรายเก่าเพราะว่าอะไรครับรู้ในเรื่องของแหล่งที่ไปที่มานะครับรู้ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องเก็บข้อมูลกันมากับสวนโกโก้ที่ทำอยู่แล้วแต่ผู้ผู้ซื้อรายใหม่ก็ต้องมาแข่งขันตรงนี้ไปนะครับ ก็ลุ้นอยู่ครับ ว่าเงินจะลงเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ผมจะคือต้องการคือความเสถียรนะครับความเสถียรของ supply chain นะครับปลูกเพิ่มปีหน้ามีเยอะแน่นอนนะครับใครที่เก่งเรื่องของการเสียบยอดนะครับ หรือมีรู้เทคนิคเรื่องการการส่งนะครับการส่ง กิ่งพันธุ์นะครับข้ามจังหวัดในหลายวันนะครับรักษาแบบไหนประมาณไหนยังไงเพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดปีหน้าเราจะเห็นกันในเรื่องของตัวนี้มากขึ้นเนาะนะครับแล้วเอาไปเปลี่ยนเริ่มจากเสียบกิ่งเสียบข้างเปลี่ยนยอดแล้วก็เสียบยอดนะครับพอท่านมีต้นพันธุ์แล้วท่านจะไปขยายเสียบยอดของเพาะกล้าแล้วก็เสียบยอดก็ได้นะนะครับเห็นไหมนะครับตอนนี้ก็ต้องมีต้นพันธุ์ดีๆ ก็ไปดูหลักหัวข้อในเรื่องผ่าหน้าต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับคนที่มี ต้นที่มีเปลือกหนาๆตอนนี้ก็ประโยชน์ก็มีอยู่นะนะครับนะประโยชน์มีอยู่ครับราคาเดี๋ยวมีการรับซื้อกันบอกกันไปเนาะนะครับ อ่าก็คุยกัน ประเด็นไหนผมไม่ได้จดสคริปต์มาเนาะวันนี้มีคอนเทนต์มาก็เมื่อเช้าก็เรื่องของ เอ่อ ที่มันเตือนขึ้นมาในความทรงจำก็คือเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดแห้งนะครับเมื่อก่อนผมสอนออนไลน์อยู่นะครับตอนนี้ผม ผมว่าเนื้อหาตัวนี้มีคนสอนเข้าไปหลากหลายต่อไปภาครัฐก็น่าจะเข้มงวดเรื่องมากขึ้นในเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของคุณภาพเนาะผู้ซื้อผู้ขายเขาก็จะต้องตรวจสอบตรงนี้นะครับมีแลบกลางบางทีแลบกลางนะครับก็ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายออกไปนะครับครั้งหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นนะครับนะครับต่อการตรวจครั้งหนึ่งนะครับมีการซื้อขายเพราะต้องมีแลบนะครับตัวตรวจสอบคุณภาพเนี่ยยืนยันอย่างผมตอนนี้จะ ติดต่อเม็ดจากแอฟริกาเข้ามาผมก็ต้องให้ทางแอฟริกาตรวจสอบคุณภาพโดยมีแลบทางเขายืนยันลงมาอยู่นะครับตอนนี้มีของอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน ตันนะครับที่ที่ที่ของเขามีอยู่ผลิตได้นะครับมี store อยู่นะครับก็เตรียมไว้อยู่มีคนติดต่อท้าทามมาก็รอเอกสารยืนยันอยู่นะครับการซื้อขายระหว่างประเทศนะครับเรื่องของการนำเข้าประเทศไทยนะครับบางประเทศยังถูกต้องห้ามในเรื่องของการสำแดงนะครับเรื่องของโรคพืชนะครับเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีเชื้อที่มันติดมากับเมล็ดนะครับมาขยายใน เชื้อในประเทศไทยเราเพราะเราปลูกโกโก้ได้มันก็จะกลายเป็นปัญหานะครับเราเหมือนกันนะครับเมื่อไหร่โดนแบ็คลิสต์แบบนี้เรื่องนี้ขึ้นไปก็จะยากขึ้นเหมือนกันในเรื่องของการส่งออกนะนะครับก็ป้องกันเรื่องของตรงนี้มากขึ้นช่วยกันนะครับ เอ่อ แล้วก็มีเรื่องของการผสมเกสรอันนี้ อันนี้มัน เด้งขึ้นมาเมื่อข้อมูลเมื่อปีหกสิบเนาะ นะครับเมื่อปีหกสิบ นะครับแล้วก็ผมได้ติดเพราะนั้นผมได้เรียนเรียน ศึกษาเรื่องของตัวนี้แล้วก็ได้อยู่ในกลุ่มของผู้ปลูกโกโก้ทางกลุ่มบราซิลได้เห็นในเรื่องพัฒนาการตัวนี้ก็ test ทดลองเป็นด้วยงานวิจัยก็ โอเคครับถือว่าถือว่าใช้ได้คลิปทุกคลิปนะครับผมเห็นมีคนติดตามผมอยู่ด้วยนะครับอย่างอย่างอย่างวันนั้นที่เมื่อวานนี้ผมพูดก็คือเรื่องของตุรกีผมยังทึ่งเลยครับเขาไม่ได้ฟังภาษาไทยเราออกนะครับแต่เขาสามารถที่จะฟังข้อมูลหรือดูข้อมูลของผมที่โพสต์เข้าไปนะครับใน Facebook เนี่ยส่วนใหญ่คือภาษาไม่มีส่วนใหญ่แล้วครับทั้งหมดคือภาษาไทยพูดออกมาก็เป็นภาษาไทยแต่ผมสื่อสารกับเขาโดยการสัมภาษณ์พูดคุยกันเป็นภาษาตุรกีเอ้ยไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยคนตุรกีเขาชื่นชมในสิ่งที่เราคิดแล้วก็คนไทยมีนะครับก็ถือว่า โชคดีครับเมื่อก่อนก็มีอาลีบาบานะครับที่ partner ติดต่อมาเป็นเอาเมล็ดขึ้น ในแพลตฟอร์มเขา เนี่ยฮะก็มีต่างประเทศที่ติดต่อติดตามพวกเรามานะครับไม่ใช่เพราะผมคนเดียวเนาะหลายๆคนก็เห็นอยู่นะครับ เยอะแยะมากมายเลยวงการโกโก้ประเทศไทยไม่ได้หยุดแค่นี้แน่ๆไม่ได้หยุดแค่นี้แน่ๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ติดตามมาอยู่นะครับ เอ่อ บางคนไม่ได้ออกตัวนะไม่คอมเมนต์เลยนะแต่ทักทายมาข้างหลังบ้านนะครับ ส่ง Messenger มาทัก inbox มานะครับ ทักไลน์ add ไลน์มาประมาณนี้นะนะครับก็ก็บางคนเขาก็อยากจะได้อยากได้เป็นความเป็นส่วนตัว นะครับแม้จะไม่กดไลค์ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ผมทึ่งโอ้วันนี้ตามข้อมูลผมมาพอสมควรถึงขนาดต้องว่าอยากจะได้มาร่วมร่วมในเรื่องของการทำโรงโรงงานช็อกโกแลต ในประเทศไทย อืม ก็ผมจะตอบได้ก็ต่อเมื่อว่านะฮะ ต้นโกโก้ของตอนนี้เราจะ control วัตถุดิบที่เป็นเมล็ดแห้งได้ขนาดไหนนะครับเพราะว่าต้องแข่งกับหลายๆเจ้าอยู่ตอนนี้ราคาขยับเหลือเกินนะครับแต่ผมตั้งไว้นะยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทแต่มีคนขยับมาหาผมอยู่ตอนนี้นะครับเพราะมีคนทำสูงกว่าผมอยู่สามสิบบาทมีอยู่นะครับท่านไม่รู้อยู่หรือเปล่านะปีเตอร์นะครับมิสเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์ที่อยู่เชียงใหม่นะครับที่ดูแล ต้นโกโก้ที่ควบคุมต้นโกโก้อยู่หกสิบสวนนะครับท่านคงไปไกลแล้วล่ะเพราะว่าก่อนโควิดท่านซื้อสามสิบบาทตอนนี้ ท่านคงควบคุมและไม่ประกาศด้วยนะครับว่าอยู่ที่สวนไหนอะไรยังไงบ้าง นะครับอันนี้ก็คือผู้ที่ให้ราคาสูงสุดอยู่สามสิบบาทไม่คัดไซส์นะครับอืมก็ตามหาเนาะนะครับตามหาหรือใครรู้จักมิสเตอร์ปีเตอร์เหมือนกับผมนะครับทักมา inbox มาส่วนตัวก็ได้ครับไม่ต้องแสดงตัวหรือไม่ทักมาก็ได้ครับเพราะว่า เดี๋ยวผิดผิดเงื่อนไขของคุณปีเตอร์เอานะ โอเค โกโก้ใกล้สุกแล้วครับต้นนี้ปกติทุกปีต้องเก็บแล้วนะ ปีนี้ช้ามากนะฮะเต็มต้นอยู่ก็เตรียมที่จะ เก็บให้กับ คนที่สั่ง นะครับ สั่งไอ้ผลสดนะครับ กินสดเนาะ นะฮะก็เยอะอยู่นะใครอยากกินสดนะครับ ปีนี้ผมไม่อยากหมักนะครับ ไม่มีเวลาด้วยนะครับ ส่งได้นะครับ นะครับ ส่งได้ส่งได้ส่งได้นะครับ แจ้งมาก็แล้วกัน อืม อ๋อคุยไปนานาสาระนะครับ โชว์อยู่ข้างหลังนี้ก็คือโกโก้แมสนะครับ สั่งได้เห็นเหมือนกันนะครับ พยายามผลักดันเพราะว่าอันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์จากโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ มีการสั่งซื้อซ้ำนะครับ คนที่เคยซื้อไปแล้วก็สั่งบ่อยนะครับ สั่งทีละกิโลก็คือทีละห้าถุงนะครับ ทีละห้าถุงไป เก็บไว้ในตู้เย็นได้นะครับ ไม่เสียไม่เน่านะครับ ไม่มีเชื้อรานะครับ ถ้าเปิดแล้วต้องปิดซองดีก็เก็บไว้ตู้เย็นไม่ละไม่ละลายนะครับ ก็มาชงกินได้ทุกเช้าทุกเย็นก่อนนอนก็ได้นะครับ หลับดีหลับลึกเนาะนะครับ สั่งได้ครับ โดยเฉพาะคนที่มีเกี่ยวกับโรคเลือดนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยดีมากๆเลยละครับเนาะนะครับ ช่วยเยอะเลยครับนะ อ่ะประมาณนี้ครับ มีอะไรก็ เอ่อ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มานะครับ ดูจนจบก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ว่าประมาณยังไงนะครับ แชร์แลกเปลี่ยนกันเนาะ คนโกโก้ประเทศไทย ยินดีครับ สวัสดีครับ